เครื่องนี้จบไปที่ 41,950 บาทค่ะ ใครที่อยากได้คอมแรง คอมเจ๋งๆ แบบนี้สามารถทักเรามาได้นะคะ เครื่องนี้เป็นออเดอร์ลูกค้าหน้าร้านที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ได้อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน ตัวนี้จะได้เป็น CPU ของ AMD Ryzen 5 7500F นะคะ โหดคุ้มทั้งงานและเล่นเกมค่ะ ส่วนเมมบอร์ดเป็นของ ASRock B650M DDR5 การ์ดจอเป็น RTX 5060 Ti 16 GB DDR7 ส่วนแรมเป็น Kingston Fury Beat DDR5 32 GB บัส 5600 SSD เป็น Kingston NV3 M.2 1 TB ค่ะ Power Supply 750 วัตต์ 80 พัทส่วนเคสตัวนี้สวยๆ แบบนี้เป็นของ WJ Coolman Dimmer LCD Mini Black ค่ะ สเปคนี้คุ้มๆเลยค่ะ ใครที่สนใจอยากจัดสเปคหรือว่าอยากอัปเกรดสามารถทักมาหาเราได้นะคะ สินค้าทุกชิ้นเป็นมือหนึ่งรับประกันศูนย์ไทยค่ะ ส่งฟรีทั่วไทย แล้วที่สำคัญแถมอีกนิดนึงนะคะ ตอนนี้เพจปลอมกำลังระบาดค่ะ ต้องเช็คดีๆก่อนโอนเงินนะคะ ชื่อบัญชีจะเป็นบจก The Tower Computer เท่านั้นค่ะ ไม่มีบัญชีอื่นเด็ดขาดค่ะ The Tower Computer เราจัดให้ตามงบครบจบทุกความต้องการ